ก็มีมาตลอดค่ะบอกว่าแม่ค้าไม่ควรเป็นนางงามบ้างแต่เอ็มคิดว่าถ้าเราเป็นได้ทั้งแม่ค้าและนางงามอะค่ะเราจะมีรายได้สองทางแล้วเราจะไม่เคยต้องคิดเลยว่าถ้าวันหนึ่งคำว่านางงามมันจากไปจากตัวเราอะเราจะเป็นอะไรต่อคนที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับองค์กรหรือว่าโจมตีองค์กรด้วยความอาฆาตมาตร้ายอะนะคะก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะแล้วก็จะมีความคืบหน้าออกมาเร็วๆนี้พยายามตามหาตัวหลายๆคนอยู่ที่ทำการหมิ่นประมาทองค์กรเพราะเราคิดว่าการถูกวิจารณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยชอบธรรมเมื่อเราเป็นบุคคลสาธารณะหรือเป็นองค์กรสาธารณะแต่ก็เช่นกันถ้ามีใครตั้งใจที่จะ discredit องค์กรค่ะหรือทำให้องค์กรเกิดความเสื่อมเสียหรือถูกเข้าใจผิดก็จะต้องถูกมาตรการทางกฎหมายค่ะเพราะว่าเวลาเสื่อมเสียเนี่ยมันเสื่อมเสียไปถึงผลกำไรของเราแล้วก็เด็กๆในองค์กรไม่ใช่แค่ตัวบอสฝ่ายเดียวเขาก็ทำเพื่อปกป้องทุกคนในองค์กรเช่นเดียวกันบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะยังไม่ทราบมีหนึ่งคนแน่ๆที่พยายามหาอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าหาตัวเจอหรือยังค่ะด้วยความที่ช่วงนี้มันมีหลายอย่างถาโถมเข้ามาเราก็ต้องจัดการให้อยู่ในร่องอยู่ในรอยนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือถ้าไม่ทำบ้างอะค่ะมันจะเกิดเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีต่อสังคมนางงามเราเองเป็นองค์กรนางงามเราก็เป็นนางงามที่มีการประกวดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเวที Miss Universe นะคะหรืออาจจะเป็นการเตรียมงานปีหน้าของ Miss Grand Thailand เอมมีความรู้สึกว่าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมน่าอยู่ค่ะด้วยการคอยกำจัดในส่วนที่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น